สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA ANIME กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2กันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลย
เสียงระเบิดดังต่อเนื่องสายฟ้าสีแดงเลือดตกลงมาจากท้องฟ้าครอบคลุมพื้นที่หลายสิบตารางกิโลเมตรราวกับว่าฟ้าดินได้ตกลงสู่ทะเลเลือดอย่างสมบูรณ์มันเป็นความรู้สึกที่น่าสะพรึงกลัวราวกับว่าโลกทั้งใบกำลังจะถูกทำลายในพื้นที่อันกว้างใหญ่ของสายฟ้าสีแดงเลือดนี้มีพื้นดินที่บริสุทธิ์เพียงผืนเดียวที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางไม่ถึง10ตารางเมตรฮั่วหวีเฮายืนนิ่งอยู่ตรงนั้นดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อน้ำตาไหลรินลงบนใบหน้าของเขาแต่ทว่าในขณะนี้เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยแม้แต่พูดคำเดียวก็ยังไม่สามารถทำได้หวังซิวเอ๋อยังคงยืนอยู่ต่อหน้าเขาในรูปแบบเสมือนจริงของนางใบหน้าสวยของนางเกือบจะโปร่งใสและไม่มีความเย็นชาแบบที่นางเคยมีมาก่อนมีเพียงรอยยิ้มที่อบอุ่นเท่านั้นนางพูดว่าอย่าเศร้าไปเลยตอนแรกเจ้าไม่ได้หล่อขนาดนั้นและเจ้ายิ่งดูแย่มากขึ้นเมื่อเจ้าร้องไห้จริงๆแล้วเจ้าควรโทษข้าที่เห็นแก่ตัวด้วยซ้ำแม้ว่าตงเอ๋อจะตายเพื่อเจ้าไปครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าการตายของนางยังไม่สมบูรณ์เท่าข้า <laughs> ครั้งนี้ข้าได้รวมร่างกับเจ้าอย่างสมบูรณ์แล้วหากเจ้าคิดถึงข้าก็ดูแลตัวเองให้ดีๆและเจ้าควรเมตตาความสามารถที่ข้ามอบให้เจ้าข้าไม่รู้ว่าทำไมด้วยเหตุผลบางอย่างข้าไม่ได้รู้สึกโหยหาโลกนี้แม้แต่นิดเดียวแม้ว่าข้าจะจากโลกนี้ไปข้ารู้สึกแล้วกับว่าข้ายังไม่ได้ตายแต่ข้าได้รับชีวิตใหม่แทนเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยแม้ว่าข้าจะไม่ใช่สัตว์วิญญาณแสนปีแต่ข้าจะมอบทักษะวิญญาณสองอย่างให้กับเจ้าเช่นเดียวกับสัตว์วิญญาณแสนปีในขณะเดียวกันข้าก็เชื่อว่าไม่มีใครเหมาะสมไปกว่าข้าที่จะเป็นกระดูกวิญญาณส่วนหัวของเจ้าเจ้าจะได้รับเนตรแห่งโชคชะตาที่แท้จริงและเจ้าจะควบคุมพลังแห่งโชคชะตาที่รักข้าจะไปแล้วข้าจะไม่เป็นเหมือนเจ้าข้าจะไม่ยอมปล่อยให้คนที่รักข้าลืมข้าก่อนที่ข้าจะตายข้าหวังว่าเจ้าจะจำข้าและคิดถึงข้าตลอดไปหลังจากที่ข้าจากไปบางสิ่งอาจเกิดขึ้นในป่าใหญ่สิงโตเจ้าควรจะไปที่นั่นในเร็วๆนี้เพื่อดูมันข้าได้อุทิศทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้ามีให้แก่เจ้าแล้วและแม้ว่าพวกเขาจะพบเจ้าพวกเขาก็จะไม่ทำอะไรเจ้าเพราะถ้าหากว่าเจ้าตายโชคชะตาของป่าใหญ่สิงโตก็จะสิ้นสุดลงเมื่อนางพูดเช่นนี้แล้วหวังซิวเอ๋อก็หยุดอย่างกระทันหันนางจ้องมองไปในดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตาของฮั่วหวีเฮานางยิ้มอย่างเศร้าโศกและพูดว่าข้าทนไม่ได้ที่จะทิ้งเจ้าไปอย่าลืมข้าข้ารักเจ้าชิวเอ๋อฮั่วหวีเฮาตะโกนออกมาฮึมเสียงฟ้าร้องดังขึ้นสายฟ้าสีแดงเลือดที่ตกลงมาจากท้องฟ้าหยุดลงทันทีและร่างดวงตาของหวังซิวเอ๋อก็เป็นประกายแสงสว่างไสวแสงสีทองอันเจิดจ้าแพร่ออกไปจนสุดขีดราวกับว่ามันจะกลืนกินโลกนี้ไปชั่วพริบตาต่อมาแสงก็มาบรรจบกันกลายเป็นกะโหลกศีรษะสีทองขนาดเท่ากำปั้นลอยนิ่งอยู่ตรงหน้าของฮั่วหวีเฮาอย่างเงียบๆเนตรแห่งโชคชะตาบนหน้าผากของฮั่วหวีเฮาเปิดออกและแสงสีทองก็พุ่งออกมาจากเนตรแห่งโชคชะตาและลงสู่กะโหลกศีรษะสีทองทันใดนั้นกะโหลกศีรษะสีทองก็โปร่งใสใสราวกับคริสตัลสีทองมันลอยไปข้างหน้าอย่างช้าๆและค่อยๆเล็กลงขณะที่มันลอยไปข้างหน้าและสุดท้ายมันก็ลอยเข้าไปที่หน้าผากของฮั่วหวีเฮากลายเป็นแสงสีทองและหายลับไปในเนตรแห่งโชคชะตาร่างกายของฮั่วหวีเฮาสั่นสะท้านอย่างรุนแรงขณะที่รัศมีที่น่าสะพรึงกลัวที่ไม่อาจบรรยายได้พุ่งออกมาจากตัวเขาสีแดงเลือดบนท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีทองในทันใดและลำแสงสีทองขนาดใหญ่ก็ตกลงมาจากท้องฟ้า และฟาดเข้าไปที่ศีรษะของฮั่วหวีเฮาอย่างแรงดวงตาของฮั่วหวีเฮาว่างเปล่าและเขาก็หมดสติไปในทันทีอย่างไรก็ตามหนานซุยและหนานชิวชิวซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเขาได้เห็นอย่างชัดเจนว่าหลังจากที่ถูกแสงสีทองตกลงมาใส่ฮั่วหวีเฮาแล้วร่างกายทั้งหมดของฮั่วหวีเฮาก็ถูกปกคลุมไปด้วยสายฟ้าสีทองรูปลักษณ์ทั้งหมดของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปผมสีดำของเขาค่อยๆกลายเป็นสีทองกลายเป็นสีทองเข้มที่แปลกประหลาดดวงตาแนวตั้งขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นด้านหลังของเขาดวงตาแนวตั้งนั้นเป็นสีทองแต่รูม่านตาเป็นสีดำและขาวกระพริบสลับกันราวกับว่าเป็นของจริงทันใดนั้นแสงอีกดวงหนึ่งก็พุ่งลงมาจากท้องฟ้าและตกลงมาที่เขาคราวนี้ลำแสงเป็นสีแดงเข้มแล้วก็เป็นลำแสงไฟต่อมาลำแสงสีส้มเหลืองเขียวคำน้ำเงินและม่วงก็ตกลงมาทีละลำก่อให้เกิดแสงสีลุงพร้อมกับลำแสงสีแดงที่มาก่อนทุกครั้งที่มีแสงตกลงมาที่ฮั่วหวีเฮาอารมณ์ของเขาจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยและแม้แต่รูปลักษณ์ภายนอกของเขาก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปจนแทบจะจำเขาไม่ได้ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ถือว่าหล่อมากแต่ว่าตอนนี้เขากลายเป็นคนหล่อขึ้นมากนานชิวๆที่ยืนหลบอยู่นางยังมีความรู้สึกอย่างลึกซึ้งว่าคนที่อยู่ตรงหน้านางยังคงเป็นฮั่วหวีเฮานางยังคงจำเขาได้ด้วยการมองเพียงครั้งเดียวแต่เขากลับดูหล่อเหลาและแตกต่างไปจากเดิมมากหลังจากที่สายลุงหลากสีสัมผัสเขาอย่างต่อเนื่องฮั่วหวีเฮาก็ถูกปกคลุมไปด้วยม่านแสงเจ็ดสีที่แปลกประหลาดและมันก็ยกร่างของฮั่วหวีเฮาขึ้นสู่อากาศอย่างช้าๆร่างไร้สติของเขานั่งขัดสมาธิอย่างเป็นธรรมชาติจากนั้นดวงตาแนวตั้งก็เปลี่ยนเป็นลำแสงและเริ่มไหลเข้าสู่เนตรแห่งโชคชะตาบนหน้าผากของฮั่วหวีเฮานันชิวๆตกตะลึงเป็นอย่างมากเมื่อเห็นฉากนี้หัวหน้ายังเป็นมนุษย์อยู่ไหมเกิดอะไรขึ้นกันแน่นันชิวๆและแม่ของนางไม่ได้ยินบทสนทนาของฮั่วหวีเฮากับหวังซิวเอ๋อแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาก็น่าประหลาดใจเกินไปสำหรับพวกนางนางชุยๆกอดลูกสาวของนางและถอนหายใจพูดขึ้นว่ามาปกป้องเขากันเถอะแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าการเดาของข้าไม่ผิดก็คงเป็นสหายหญิงของเขาที่เสียสละตัวเองเพื่อช่วยเขาแต่ข้าไม่รู้ว่าสิ่งแปลกๆเหล่านี้ทำไมถึงเกิดขึ้นกับเขาแต่ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องเลวร้ายสำหรับเขาแต่ว่าสหายหญิงของเขาน่าสงสารจริงๆและพวกเขากำลังทำทุกอย่างเพื่อช่วยข้ามีน่าเลยนานชุยๆรู้ว่าครั้งนี้สำนักมังกรดินเป็นหนี้บุญคุณฮั่วหวีเฮาอย่างมากฮั่วหวีเฮาได้ช่วยชีวิตสมาชิกสำนักมังกรดินที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดรวมถึงตัวนางเองซึ่งเป็นเจ้าสำนักเพื่อสิ่งนี้แล้วสหายหญิงของเขาต้องมาสละชีวิตตัวเองนางไม่รู้ว่าจะตอบแทนบุญคุณอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ได้อย่างไรและในตอนนี้ภาพก็ได้ตัดมาที่มาเซียวเถาอะไรนะมาเซียวเถาจ้องมองผู้อาวุโส3และผู้อาวุโส4ด้วยความตกตะลึงอย่างยิ่งสำหรับนางแล้วข่าวที่นางเพิ่งได้ยินจากพวกเขาเป็นเหมือนกับสายฟ้าฟาดฮั่วหวีเฮาถูกซุ่มโจมตีและถูกปิดล้อมในท้ายที่สุดเขาก็เผาห้วงพลังจิตของเขาและเขาก็ได้ใช้ความสามารถพิเศษบางอย่างเพื่อหนีออกไปและตอนนี้ก็ไม่มีใครรู้เลยว่าเขาหายตัวไปที่ใดเผาห้วงพลังจิตเผาห้วงพลังจิตมาเซียวเทามาจากโรงเรียนเสไลเคอร์นางจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าการทำเช่นนี้หมายความว่าอะไรเซียววีเฮาเซียววีเฮาร่างกายของมาเซียวเทาสั่นเล็กน้อยและรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวก็ระเบิดออกมาจากตัวนางจงหลีเทียนถามเบาๆว่าธิดาศักดิ์สิทธิ์ท่านไม่เป็นไรใช่ไหมเพิ่งปีศาจปะทุขึ้นในดวงตาของมาเซียวเทานางเหลือบมองไปที่ผู้อาวุโส3และผู้อาวุโส4อย่างเย็นชาและนางก็พูดว่าพวกเจ้าสองคนเป็นถึงราชธินนามพรหมยุทธ์แต่พวกเจ้าไม่สามารถหยุดราชาวิญญาณได้พวกเจ้าสองคนมีความสามารถมากจริงๆไล่ล่าเขาข้าอยากเห็นเขามาอยู่ต่อหน้าข้าอยู่ให้เห็นร่างตายให้เห็นศพขณะที่นางพูดปีกพญาหงส์เพลิงก็กางออกอย่างกระทันหันและกลายเป็นพญาหงส์เพลิงอสูรขนาดใหญ่ในทันทีและบินไปอย่างรวดเร็วในทิศทางที่ผู้อาวุโส3บอกว่าว่าหวีเฮาหายตัวไป หลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่เมืองไหเว่ที่ท่าเรือของเมืองยังคงคึกคักเช่นเคย มีทั้งการขนส่งสินค้า ในขณะที่มีเรือเข้าและออกจากท่าเรือ มีเรือขนส่งขนาดใหญ่ และขณะนี้ลูกเรือของเรือกำลังนับจำนวนสมาชิกในเรือของตน ภายในห้องโดยสารที่กว้างขวาง มีคนจำนวนมากนอนตะแคงไปมา มีเพียงผู้ที่มีสภาพจิตใจค่อนข้างดีขึ้นเท่านั้น ที่สามารถบังคับตัวเองให้นั่งสมาธิได้ แต่ทว่าดวงตาของทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ที่นอนหรือนั่งต่างก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้น พวกเขาตื่นเต้นเพราะว่าพวกเขาได้รับอิสระแล้วสุยเซินซือเหอไซโถ เย่กูอีกำลังนับจำนวนคน ใบหน้าของพวกเขาดูเคร่งขรึมเล็กน้อยในเวลานี้ ขณะที่จี้เจียเฉินกำลังยืนเฝ้านอกเรือ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจคาดไม่ถึง ภารกิจในการช่วยเหลือตัวประกันของพวกเขาอาจกล่าวได้ว่าราบรื่น การดำเนินการทั้งหมดเสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์ตามแผนของฮั่วหวีเฮาพวกเขาได้ช่วยชีวิตผู้คนได้เกือบ600 คน เพื่อสร้างความสับสนให้กับศัตรูผู้อาวุโสจากสำนักและอาจารย์จากโรงเรียนต่างๆหลายสิบคน จึงอยู่ข้างหลังเพื่อจัดการศัตรูให้ถอยออกไป อาจกล่าวได้ว่าตัวประกันมากกว่า 95%ได้รับการช่วยเหลือ และทุกคนก็รีบไปที่เมืองไหเย่เพื่อรวมตัวกันอีกครั้ง เนื่องจากการบินด้วยความเร็วสูง และเพราะร่างกายของพวกเขาได้รับการปฏิบัติอย่างเลวร้ายในคุกน้ำใต้คูเมืองทำให้พวกเขาเหนื่อยล้าเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม เมื่อได้รับอาหารและน้ำที่เพียงพอ พวกเขาก็ใช้เวลาไม่นานในการฟื้นฟูพลังในการต่อสู้ แต่ถึงกระนั้นสุยเซินสือและคนอื่นๆ ก็ไม่รู้สึกถึงความสุขเลย เพราะว่าจนถึงตอนนี้พวกหวีเฮาและนันชิวๆก็ยังไม่กลับมากล่าวอีกในหนึ่งก็ยังหมายความว่า พวกเขาไม่สามารถรีบไปที่เมืองไหเย่เพื่อพบกับคนที่เหลือได้ทันเวลาพวกหวีเฮาได้คำนึงถึงสถานการณ์เช่นนี้แล้ว ตราบใดที่ตัวประกันทั้งหมดมารวมตัวกันอยู่ที่นี่แล้ว ให้พวกเขาออกไปทันที ส่วนว่าเขาและหนันชิวๆจะหาทางอื่นเพื่อกลับไปที่โรงเรียน แม้ว่าทุกอย่างจะมีการจัดเตรียมไว้ล่วงหน้าแล้ว แต่ว่าข่าวของเหอไซโถก็ยังทำให้ทุกคนหนักใจ การมาถึงของกองทัพวิศวกรวิญญาณปีศาจได้เปลี่ยนสถานการณ์ และไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับพวกหวีเฮาและหนันชิวๆเพราะว่าพวกเขาไม่สามารถสื่อสารกับทั้งสองคนได้เลย แน่นอนว่าโดยธรรมชาติแล้ว พวกเขาหวังว่าจะรอจนกว่าฮั่วหวีเฮาพร้อมกับหนานชุยๆและแม่ของนางกลับมาถึงที่นี่ก่อนจึงจะออกเดินทาง และเมื่อนั้นทุกคนก็จะมีความสุขจากนั้นจึงจะถือว่าการทำภารกิจเสร็จสมบูรณ์แบบเหอไซโถเดินมาจากอีกฝั่งหนึ่ง แล้วตรวจสอบจำนวนคนที่อยู่กับสุยซันสือยังมีอีก 12 คนที่ยังมาไม่ถึง แต่ก็ชัดเจนแล้วว่า คนเหล่านั้นอาจไม่มีวันมาถึงได้เหอไซโถพูดด้วยความยากลำบากเล็กน้อยว่าซันสือใกล้ถึงเวลาแล้ว แม้ว่าเหอไซโถจะเข้าสำนักถังก่อนสุยซันสือ แต่ว่าสถานะของสุยซันสือภายในสำนักถังนั้นก็สูงกว่าเขาเล็กน้อย เมื่อมองไปที่ตัวประกันในห้องโดยสารสุยซันสือก็กัดฟัน และพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกว่าออกเรือ ไม่กี่นาทีต่อมาสมอเหล็กขนาดมหึมาก็ถูกดึงขึ้นอย่างช้าๆ จากนั้นเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ก็ค่อยๆเคลื่อนออกจากท่าเรือ และแล่นสู่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ หลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่จักรวรรดิสุริยันจันทราที่พระราชวังจักรวรรดิสุริยันจันทราในตอนนี้ อะไรเนาะตัวประกันหนีไปหมดแล้วงั้นเหรอ เสียงที่สงบโดยปกติของสุยเทียนหลันกลับกลายเป็นทรงพลังมากขึ้นในทันใด จนทำให้หลังคาห้องโถงสั่นสะเทือนเล็กน้อย เขาจ้องมองอย่างเย็นชาไปยังหลายคนที่คุกเข่าต่อหน้าเขา และแววตาของเขานั้นเต็มไปด้วยไอสังหาร ผู้บัญชาการกองทัพวิศวกรวิญญาณปีศาจพร้อมกับผู้บัญชาการกองทัพวิศวกรวิญญาณทั้งสองที่ประจำการอยู่รอบเมืองลุ่งอรุณกำลังคุกเข่าต่อหน้าเขาสุยเทียนหลันพูดอย่างเย็นชาว่า บอกข้าหน่อยสิว่าเกิดอะไรขึ้น อธิบายรายละเอียดให้ข้าฟัง ไม่นานเขาก็กลับมาสงบอีกครั้ง แต่ว่าทุกคนต่างก็รู้สึกได้ว่านี่เป็นเพียงความสงบก่อนเกิดพายุเท่านั้น หากไม่สามารถอธิบายสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน หรือมีข้อผิดพลาดใดๆในกระบวนการนี้ เกรงว่าจะต้องมีคนตายทันที จุยจือนั่งข้างๆสุยเทียนหลัน ใบหน้าของนางก็ดูน่าเกลียดเล็กน้อยเช่นกัน ลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และกองทัพวิศวกรวิญญาณสองกองได้เฝ้าตัวประกันเหล่านั้น และกองทัพวิศวกรวิญญาณปีศาจซึ่งเป็นกองทัพวิศวกรวิญญาณที่เก่งที่สุดในด้านความเร็วพร้อมที่จะสนับสนุนพวกเขาได้ทุกเมื่อ แต่ว่าพวกเขาปล่อยให้ตัวประกันหลายร้อยคนหนีไปได้ นี่เป็นเรื่องที่น่าละอายอย่างยิ่ง ยิ่งไปกว่านั้นตัวประกันเหล่านั้นยังมีค่าอย่างมากต่อจักรวรรดิเพราะว่าพวกเขาสามารถทำให้3จักรวรรดิดั้งเดิมของทวีปโต้หลัวถูกยับยั้งได้ ในขณะเดียวกัน ตัวประกันเหล่านี้ที่อยู่ในจักรวรรดิสุริยันจันทราก็เทียบเท่ากับการจำกัดความแข็งแกร่งของวิญญาจารย์ระดับสูงในอนาคตของทั้ง3จักรวรรดิดั้งเดิมของทวีปโต้หลัวได้อย่างมาก แต่ว่าตอนนี้พวกเขาทั้งหมดได้หนีไปหมดแล้ว แผนการทั้งหมดและกลยุทธ์ของจักรวรรดิสุริยันจันทราก็ต้องเปลี่ยนไป และมีความเป็นไปได้ที่ทั้ง3จักรวรรดิดั้งเดิมจะโจมตีที่ชายแดนเพื่อแก้แค้นได้ทุกเมื่อ ผู้บังคับบัญชาหลายคนเริ่มรายงานทันที แต่ละคนรับผิดชอบคนละส่วน และทั้ง3คนรวมกันอธิบาย กระบวนการหลบหนีของตัวประกันทั้งหมด หลังจากฟังผู้บัญชาการทั้ง3อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วสุยเทียนหลันก็ออกคำสั่งอย่างเย็นชาว่าใครก็ได้ไปเชิญท่านราชครูมาหารือเรื่องนี้ทหารของเขาก็รีบวิ่งไปตามคำสั่งของเขาอย่างบ้าคลั่งสุยเทียนหลันหลีตาลงเล็กน้อยเผยให้เห็นแววตาที่ครุ่นคิดในดวงตาของเขาลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ดูแลส่วนที่สำคัญที่สุดในการเฝ้าระวังตัวประกัน และพวกเขายังใช้ยาที่สามารถสลายพลังวิญญาณของวิญญาจารย์ได้ แต่ทว่าในท้ายที่สุดตัวประกันก็สามารถหลบหนีไปได้อย่างสมบูรณ์ลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์กำลังทำอะไรอยู่ วิญญาจารย์ปีศาจสองคนที่อยู่ในระดับราชธินนามพรหมยุทธ์ไม่สามารถแม้แต่จะปกป้องสถานที่แห่งนั้นได้ และไม่สามารถแม้แต่จะยื้อเวลาสำหรับการเสริมกำลังได้ด้วยซ้ำนอกจากนี้พวกเขายังล้อมคนคนหนึ่งที่เข้ามาช่วยเหลือตัวประกัน แต่ทว่าเขากลับหนีไปได้ใครจะเชื่อว่าสองราชธินนามพรหมยุทธ์ไม่สามารถหยุดยั้งราชาวิญญาณได้สุยเทียนหลันถามอย่างเย็นชาว่าเจ้าตรวจสอบแล้วหรือยังว่าคนผู้นั้นคือใครข้ากำลังหมายถึงคนที่เผาห้วงพลังจิตและหลบหนีไปหวังอี้เหิงพรหมยุทธ์ควายครั้งผู้บัญชาการกองทัพวิศวกรวิญญาณปีศาจกล่าวด้วยความเคารพว่าพวกเราได้ตรวจสอบแล้ว บุคคลนั้นน่าจะมาจากโรงเรียนสื่อไหลเค่อหรือว่าสำนักถังเมื่อไม่นานมานี้เขาได้เข้าร่วมการแข่งขันวิญญาจารย์เยาวชนชั้นยอดในนามของสำนักถังเมื่อได้ยินเช่นนี้จุยจือที่ไร้อารมณ์ในตอนแรกก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันขณะที่ลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีเกิดขึ้นในหัวใจของนางหวังอี้เหิงกล่าวต่อว่าเนื่องจากเขาได้เข้าร่วมการแข่งขันผู้ใต้บังคับบัญชาของข้าจึงจำเขาได้ชื่อของเขาคือว่าวีเฮาแต่ว่าในระหว่างการแข่งขันเขายังนั่งรถเข็นอยู่แต่ว่าเมื่อคืนที่เขาปรากฏตัวขึ้นเขาสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างปกติแต่เรามั่นใจว่าสองคนนี้เป็นคนเดียวกันกำแพงเมืองถูกระเบิดโดยใช้ความสามารถในการควบคุมน้ำแข็งและตามการสืบสวนของเราฮั่ววีเฮาผู้นี้ครอบครองมาตรการน้ำแข็งหลังจากได้ยินเช่นนี้จุยจือก็รู้สึกว่าดวงตาของนางผ้ามัวและนางก็เกือบจะล้มลงจากเก้าอี้การได้ยินเกี่ยวกับการปรากฏตัวของฮั่ววีเฮาถือเป็นเรื่องดีสำหรับนางเพราะนางไม่เคยได้ยินอะไรเกี่ยวกับเขาเลยตั้งแต่เขาและสหายของเขาได้หายตัวไปในหุบเขาฟ้าดินทำลักเป็นเวลาหลายเดือนที่จุยจือได้ส่งคนไปตามหาพวกเขาอย่างลับๆแต่ทว่าความพยายามของนางก็ไร้ประโยชน์อย่างไรก็ตามในตอนนี้แม้ว่าฮั่วบีเฮานั้นจะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งแต่เขาก็อยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายเกินไป หวีเฮาเป็นหวีเฮาจริงๆแต่ทำไมเขาถึงมาช่วยตัวประกันแล้วเขายังเผาห้วงพลังจิตของตัวเองอีกด้วยเขาเป็นอย่างไรในตอนนี้จือจือไม่สามารถสงบสติอารมณ์ของนางได้อีกต่อไปและนางรู้สึกราวกับว่านางกำลังนั่งทับเข็มที่ทิ่มแทงในขณะนี้หลังจากได้ยินสิ่งที่หวังอี้เหิงพูดสุยเทียนหลันที่โกรธมากในตอนแรกก็ตกตะลึงเล็กน้อยหลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็พูดว่าข้าจำคนคนนี้ได้ใช่เขานั่งรถเข็นระหว่างการแข่งขันเขาคือสมาชิกสำนักถังที่สร้างปาฏิหาริย์หลายครั้งและในที่สุดเขาก็สามารถเอาชนะทีมสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้จากนั้นเขาก็หายตัวไปพร้อมกับผู้คนจากโรงเรียนเสือไหลเคอสุยเทียนหลันหลีตาลงมีแสงเย็นวูบวับอยู่ในนั้นและเขาก็พูดต่อว่าเขากลับมาช่วยตัวประกันพวกนั้นจริงๆเหรอนั่นก็หมายความว่าเขาไม่ได้ตายที่หุบเขาทางทิศตะวันตกพวกเขาสามารถออกมาอย่างมีชีวิตจากสถานที่แปลกๆนั้นเหรอผู้บัญชาการหวังลุกขึ้นได้เจ้ามีหน้าที่ในการรับผิดชอบเสริมกำลังเท่านั้นเมื่อเจ้าไปถึงสถานการณ์โดยรวมก็ได้รับการตัดสินแล้วเรื่องนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเจ้าขอพระทัยฝ่าบาท
หวังอี้เหิงลุกขึ้นยืนและถอยออกไปด้านข้างตอนนี้สุยเทียนหลันโกรธมากจริงๆและเขาต้องการฆ่าผู้บัญชาการทั้ง3ที่อยู่ต่อหน้าเขาเพื่อระบายความโกรธของเขาอย่างไรก็ตามด้วยเหตุผลสามารถทำให้เขายับยั้งแรงกระตุ้นนี้ได้ไม่ว่าอย่างไรก็ตามผู้บัญชาการทั้ง3นี้ล้วนเป็นวิศวกรวิญญาณระดับสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งหวังอี้เหิงผู้ซึ่งเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ9หวังอี้เหิงเป็นผู้บังคับบัญชากองทัพวิศวกรวิญญาณปีศาจเป็นหนึ่งในกองทัพที่ปกป้องชาตินอกจากนี้เขายังเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์ควายคลั่งพรหมยุทธ์ควายคลั่งหวังอี้เหิงยังเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในโลกของวิศวกรวิญญาณอีกด้วยส่วนว่าผู้บัญชาการอีก2คนเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ8และสุยเทียนหลันก็ไม่เต็มใจที่จะฆ่าพวกเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่ทว่าเขาก็ยังต้องปล่อยให้พวกเขาคุกเข่าต่อไปอีกเล็กน้อยไม่นานนักราชครูจงลี่อูซึ่งเป็นเจ้าลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ก็ได้มาถึงที่นี่จงลี่อูไม่ได้มาคนเดียวเขาพาผู้อาวุโส3และผู้อาวุโส4มาด้วยมาเสี่ยวเทาหายตัวไปอย่างรวดเร็วและไร้ร่องรอยหลังจากที่นางบินออกไปอย่างบ้าคลั่งเมื่อวานนี้และนางก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยผู้อาวุโส3และผู้อาวุโส4ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกลับไปที่เมืองแห่งแสงพวกเขายังรายงานเรื่องนี้ให้กับจงลี่อูโดยเร็วที่สุดจงลี่อูรู้ว่าสุยเทียนหลันจะต้องตามหาเขาอย่างแน่นอนดังนั้นเขาจึงพาผู้อาวุโส2คนนี้มาในขณะที่3พี่น้องจงลีก็มาที่นี่ด้วยเอาละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ